โอ้ย
เอาคือมะง่วงแท้ล่ะ
เอ้ย
โอ้เด้นางจะมาง่วงแท้ว่า
ไอ้ตาราง
ชิบหายชุมนุมอะไรกันอีกน่ะ
ไป
สะเดอสะเดิด
ไป
ไอ้
ไปอยู่
เหี้ย
<laughs> อันไหนรถที่แตะตัดหน้ารถยนต์
เอาอย่างรถอีแตนรถหกล้อเขา
ไม่
ก็เลยผู้โลกพี่เดียวมาบ่รู้เรื่องเลยโอ้ตาย
เอ้ย
เอาไปสอนบ้านหลายบุคคลสำหรับเท่ากับเท่า เท่าซื่อๆดอกปอบโอ้ย
เท่าแต่แขวแอวยังดี
หมาอีกแล้วแต่แค่ใหญ่ยังคือเก่าได้ล่ะ
<laughs> แอวยัง
แอวยังสิบยังสาวอยู่เนี่ย
เอ้ย
ไอ้บ่ได้จริง
อยากกินก๋วยเตี๋ยววะ แถวบ้านมีขายปะ
ก็จะแม่นว่าโอ้ยไผ่ก็สิมาเปิดอยู่หันเอาว้าวผู้ชายมาดแมน
ว้า ว <laughs> สวดเจียมเรียนเอง
สวดเจเลงในเฮียแอลเลียนลาม ก๋วยเตี๋ยวเขาปิดไปแล้วแผงก็จะมาจอดถ่าเจ้าอยู่นั่นจอดว่า
ให้กูเป็นใคร
ถ้าเจ้าไอ้หี
เขาซื้ออะไรมากินอ่ะกินด้วย
กินด้วย อุ้ยยายอีหยังกัดข่อยอ่ะ
ขับรถสองแถวสองแถวเรียนลาม
คิดตุ้มกลัว
เออตาแหวนก็บอกคิดให้แน่คิดให้แน่คิดดิ
คิดตุ้มหลัง
กูก็คิดเอ๊ะตอนแรกกูไม่รู้หรอกว่าตรงนี้อยู่นี่มาหาตรงมาเอ๊ะตรงนี้อยู่ไหนวะเอ็นสิเนาะ
ได้นะ
เออ ไอ้
ไอ้ยีคิดให้แน่ ไม่ใช่แจ๋วมักใส่ข่อยคิดตุ้มหลังให้ เพราะว่าข่อยเล็บยาวตั้งแต่สมัยเรียนมาข่อย
อ๋อ <laughs> คิดกันเดียว
คิดตุ้มไรยีจิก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 ย้ายมาได้อย่างเนี้ย ยีย้าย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  อ๋อน้องสาวพันปีโอ้ย
<laughs> อีเหี้ยขี้กาขึ้นปาก
อีน้องสาว2,000 ปีน่ะ
อันนี้ตรงไปเหรอ
ตรงไปถ้าเกิดว่าเขาท่าสร้างมันสิซ่า3 กิโล
อืม
มัน30 กิโล
ตรงไปนี่นะ
บอเลี้ยวซ้าย
เอา แล้วก็บอกกูบอกตรงไปว่าบอก
บอคันว่าตรงไปมันจีซ่าก็อันเลี้ยวซ้ายใน3 กิโล
ก็วันนั้นมากับพี่ป้อมมึงให้ตรงไปไม่ใช่นี่
ไผ่ก็ท่านได้บอกจะเคลียร์ย้ายข่อยกับพี่ป้อมบ่เคยมาทางนี้กับเจ้าก็บ่เคยมา
วันที่มาเอาเสื้อผ้ารถพี่ป้อมมาน่ะ
บ้าเตียนั่นมาทางแสงดาว
อืม
ทางนี้นะที่มาพี่ป้อมมา
เหรอ
ส่งนะ
เมียร้อนเหรอ
มาทางนี้แน่ครับ
ไอ้ยีโบแมนทางนี้
เนาะ
ทางกลางคืนนะ
เออตอนกลางคืนน่ะธรรมะทางแยกแสงดาว
ทางนี้มัน
ตรงยิงเงาเขาแยกโปงนก
อ๋อผ้าขกเราเลี้ยวซ้าย
แมน
แล้วไม่นิดนึงก็เลี้ยวซ้าย
แมน
มันก็มาโผล่สะพานนี้อยู่ดีอ่ะ
บอแมนผ่าพานนี้สะพานไงพูนสะพานแม่น้ำอันนี้สะพานคลอง โอ้ไหวมากเลยเจ้า โอ้ไหวแท้ๆเจ้า โอ้ไวมากเลย
เขาดำน้ำเปลืองบิ่งนะ
โอ้ยเหี้ยนกปากห่างหน้าลอยโฮเอา
เอ้า